เออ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 อ๋อเออ สลบไปแล้ว โอซีเราจะกลายเป็นอะไรครับ
What
What
the fuck?
What the fuck
I'm a,
เฮ้ย
I'm,
ฉันฉัน
I'm a cormorant?
ฉัน ฉันเป็นอะไร
Really?
คอมโมเลนเร็วดิ
Who imagines that?
บ้ามันเป็น อะไรเนี่ย
It makes no sense.
เย
Who
้
even imagines being a fucking cormorant?
วู้ฮู้
What is that?
วี
Ah, uh, it could be worse.
ขี่ปิดขี่ปิดขี่ปิด
It has been worse.
<laughs> ขี่น่ะ
Not bad.
เย้
Just weird.
วิว
Just so
ขี่ปิด <laughs>
ornithological. Being a cormorant.
เย
Weird.
้
Cool.
ว้าวแน่นอนจริงๆนี่เราเป็นนกครับ
Interesting. Like sushi. I'd like sushi.
เหินเวหา
I'd like me some sushi wiggling down my throat right now.
ขี้ปิด เหินเวหาขี้ปิดครับผม
Right now.
ปิด
Man, this is over.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ KaoGamer กับเกม Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับฉบับ Next Generation นะครับผม ถ้าพูดภาษาอังกฤษอะไรผิดไปต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เอาเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเอ่อผมตั้งแต่ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะ วันนี้เราจะมาดูไอ้นี่กัน เอ่อจะมีเฉพาะใน Next Generation นะครับ ส่วน พี เอส สาม กับ Xbox น่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นอะไรใหม่ๆนะ เนี่ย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 มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรนะลองสิ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยกดเซฟก่อน โอเค นี่มันคืออะไรวะกินกันหน่อย เออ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  เออ เออเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
Ah,
เฮ้ย
whoa!
ว่าเป็นตัวอะไร
Oh!
อะไรวะเนี่ย
Oh! Oh! Oh!
ว้าว
Fuck you!
fuck you
Fuck all of you! What the fuck do you think you're looking at?
เฮ้ย
Huh?
มันอะไร เออ
You're looking at me. That's right, I'm amazing. I'm tougher than any of you.
มองอะไร
I can rip your face off.
อันนั้น
I want to rip your face off.
กลับมามันนี่ นะ
I want to rip off your face and shit down your neck.
นี่นะ กลับมามัน นี่นะนี่นะ โอ๊ยฉันโดนเตะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อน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  นี่นะกัดมากเลยนี่นะ หมันไส้ เยอะเยอะ เยอะ เยอะ อีมันกัด นี่นะกัดไม่ให้หมดเลย ตาย อะไรวะกัดหมาทำไมกัดหมาทำไมไอ้เตะหมาทำไม เตะหมาทำไม เอ้า อ้าว เตะหมาตายทั้งนั้นโหย โอ้ shit วู้ฮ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 ู้อะไรวะ ฮะเราลงมาทำอะไรข้างล่างนะ ฮะ อะไรวะ อืม อ่าไม่มีแล้วเลย โถหมดซะแล้ว ปืนไม่มีเลยนะครับ ลดเสียงหน่อย เออต่อไปต่อไปจุดต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเราลองลองลองขับรถไปทางนู้นกันนะครับ ลองขับรถไปทาง นู้นก่อน แล้วก็ลองกลับมาดูที่มันจะมีหรือเปล่า เออ ลองไปดูซิว่ามีอีกหรือเปล่า นะครับ โอ้ย เอาเรื่องอ่ะ เรามาเล่นกันในแบบ first person นะครับนี่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ นี่ครับเตะมากเลย ยังไง ยังไงแล้วยังไงอุ๊ย อืม ตาปิดดิตาปิดนี่ โอ๊ย นี่ไงเรา นี่ไงเรานี่ไงเรา นี่ไงเรา ขึ้นบนกันแล้วกัน เย้ นะครับ Rockstar ก็มีอะไรแปลกๆมาให้เราดูเยอะแยะนะครับ มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นี่ตรงนี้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  ตรงนี้ โอ้
Hop in.
ขึ้นรถเลยน้องขึ้นรถเลย เร็ว เร็วน้องขึ้นรถเลย <laughs>
Excuse me.
โอ้โทษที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  <laughs> รถแรงมาหน่อย เฮ้ยอะไรวะ มีคนใจช่วยหรือเปล่า ไปดูสิ อะไรวะ เฮ้ยมาขโมย
Please help me.
ขโมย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 
Come on, move!
ขโมยขโมยเอาไปไหนแล้ววะ เอา มันล้มอยู่นี่วะ
Damn it!
In Australia with What Do You Mean?
Forgive me.
And right now, we bring things a little bit closer to home.
แล้ว เว้ย
This is Odd Future's Earl Sweatshirt.
ไปแล้วเว้ย
It's an absolute modern day classic. The track is called High.
Hey, gorgeous, jump in.
หมอนน้องขึ้นรถเลยน้องแล้วขึ้นรถเลยน้อง เดินช้าจริง ขึ้นรถเลยน้องขึ้นรถเลยน้อง
Uh, this is total bullshit.
โอ้โอ้โอ้ เออ นี่ไงชนมากเลย ไม่ไม่ไม่ โอ้ ไม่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  เตือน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  ขอปิดเพลงก่อน ปิดเพลงไว้ก่อน เวลาลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์อีก เด็กก็มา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  เราไปลองดูใหม่นะว่ามีหรือเปล่านะครับออกไปไกลๆแล้วเราก็เข้ามาใหม่ เชิบปั๊บเจ็บ เย้เดี๋ยวไปลองดูซิมันมีอะไรหรือ เปล่า
Hey, you lame as fuck around here.
เย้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  ไม่มีแฮะ ไม่มีเลย งั้นโทรหาแท็กซี่แล้วกันให้แท็กซี่มารับไปส่งนู้นดีกว่า
Car.
เย้ เฮ้ย ตีลังกาครับ
Jesus!
โอ้ Jesus ถือปืนไว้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 เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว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  วิ่งบ่อยๆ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 แล้วจะไม่เหนื่อย ไปเลยครับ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  โอเคมาถึงตอนนี้แล้วโทรศัพท์เรียก เรียก ไม่ใช่อันนี้นี่มาต้องคอนแทคดิ แล้วก็ไปที่ downtown cab dot com เอ้ยนี่ไง แท็กซี่มาพอดีเลย ขึ้นแท็กซี่กัน ไปแล้วน้อง พาพี่ไปส่งเอ่อตรงไหนดีวะ กระเช้าลอยฟ้าดีกว่านี่กระเช้าลอยฟ้า นี่ตรงนี้เลย นี่เลยตรงนี้เลย
Where you headed, homie?
ไปน้อง waypoint เลยน้อง
Paleto Forest.
ไปเลย ถึงจุดหมายแล้วครับ ถึงจุดหมายแล้ว ถึงจุดหมายแล้ว
Hey, we're here.
เย้โอ้ร้อยสามสิบเหรียญ ถูกๆไม่เป็นไร ร้อยสามสิบเหรียญ เงินเยอะอยู่แล้ว เฮ้ย ไหนมาดูจุดต่อไปดีกว่าจุดต่อไปอยู่ตรงไหนเอ่ย จุดต่อไปอยู่บนเขาแต่ว่ายังไม่เคยหาเหมือนกันเดี๋ยวลองมองไปดูบ้าง อ่ากระเช้ามาพอดีเอ้ยเอาอย่าเพิ่งไป อ่าไปอย่างนี้ก็ได้วะ อ้าวเฮ้ย อะไรวะ ตำรวจตำรวจมาได้ไงอ่ะ โอ้ยบ้าแล้วตำรวจมา ทำไงเนี่ย หนีดิ ตำรวจแม่งมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยแย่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  โอ้ ตำรวจมาเดี๋ยวก็ไปนู่นเลยดิ แย่แย่แย่แล้ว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 ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา นี่ตำรวจกันนี่ตำรวจกันนี่ตำรวจกัน ตำรวจเข้าไปในป่ากัน ไปชุบปุ๊บ แอบในป่าแอบในป่าก่อนแอบในป่าก่อน เฮ้ยมันมาแล้ว วิ่งหนีก่อนดิ วิ่งหนีไปอีก เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ บ้าไอ้ตำรวจนี่เจอจังวะ เฮ้ยหนีก่อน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  วิ่งหนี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  วิ่งหนีวิ่งหนี แอบใต้สะพานได้วะใต้สะพาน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  ใต้สะพาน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  แอบแม่งอยู่ในพุ่มไม้แล้ววะ จะเจอไหม ตำรวจมันฉลาดอยู่แล้ว ตำรวจมันฉลาดอยู่แล้ว ผมไม่เจอหรอกนะ โอเคตำรวจหายไปแล้ว ตอนนี้มันลงมาแล้วอันนี้กระเช้ากระเช้ากระเช้าขึ้นกระเช้ากัน ตอนนี้ลมแรงมากฝนตก คลื่นกระหน่ำ เราจะไปดูพระอาทิตย์ส่องแสงลำมึงลำพันอยู่ข้างบนฟ้านะครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนอย่างแรก เฮ้ยโอ้ อ่ะยืนได้ด้วยเป็นไงอย่างเท่อะ โอเค ชบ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  เจอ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  รอกระเช้ามาก่อนกระเช้ามาแล้วกระเช้ามาแล้ว กระเช้ามาแล้วแทนแดนแทนแดนไป let's go เอ้ยเอ้านี่ไงอะไรเนี่ย มันคืออะไร จดหมายเหรอ อ๋อและ letter เราต้องเก็บไปครบห้าสิบอันนะครับอันนี้เป็นนี่เนี่ยอันนี้เป็น เอส เอ จากเพจสามนะครับผม นี่ก็จะมีอ่ะ อันนี้จะไปเปรียบเทียบกับบนแผนที่นะครับ อันนี้อาจจะมีจริงนะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เราต้องไป สำรวจ สำรวจกันก่อน เออจะตกกระตก อ่านี่ไง ตรงนี้ไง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 เจอแล้ว นี่ไง ทำไมฟ้ามันแบบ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 นั้นวะ รู้สึกว่าลมจะแรงน่าดูนะข้างบนนะ โอ้เดี๋ยวปลิวเลยนี่ไง ว้าว โอเค เฮ้ย งับ อืมอืมอร่อยเออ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 อ๋อเออ หลบไปแล้ว ดูสิเราจะกลายเป็นอะไรครับ
What
What
the fuck?
What the fuck
I'm a,
เฮ้ย
I'm,
ฉันฉัน
I'm a cormorant?
ฉัน ฉันเป็นอะไร
Really?
คอมโมเลนเร็วดิ
Who imagines that?
บ้ามันเป็น อะไรเนี่ย
It makes no sense.
เย
Who
้
even imagines being a fucking cormorant?
วู้ฮู้
What is
วิ่
Uh, it could be worse.
ขี่ปิดขี่ปิดขี่ปิด
It has been worse.
<laughs> ขี่น่ะ
Not bad.
เย้
Just weird.
วิว
Just so
ขี่ปิด <laughs>
ornithological. Being a cormorant.
เย้
Weird. Cool.
ว้าวแน่นอนจริงๆนี่เราเป็นนกครับ
Interesting. Like sushi. I'd like sushi.
เหินเวหา
I'd like me some sushi wiggling down my throat right now.
ขี้ปิด <laughs> เหินเวหาขี้ปิดครับผม
Right now.
ปิด
Man, this is okay.
เย้โอ้โหตอนนี้นะครับบินถลาเล่นลมครับผมอยู่ เย้บินอยู่ข้างบนฟ้าแล้วปิดปิดปิด ขี้ ปิด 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 <laughs> บินแล้วครับเฉียวซ้ายเฉียวขวาครับผมว้าว โอ้ ขี่ปิดขี่ปิดครับอุ้ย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  อะไรวะ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าด้วยฟ้าผ่ามีฟ้าผ่าด้วย เสียงน่ากลัวเสียงน่ากลัว ต้องบินล่อนลงข้างล่างก่อน เย้ปิด วิวทิ้งระเบิด อ๋อจะรอดเราจะรอดไปถึงเมืองไหมครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอดลงไปเฟิง ว้าวนี่ไม่ใช่มอสนะครับนี่มันเป็น เอ่อสิ่งที่ Rockstar เสริมสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้เอ่อพวกคุณทำมอสเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็คงมีให้เก็บอีกเพียบเลย นะครับแล้วก็จะกลายเป็นสัตว์อะไรก็แล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ มันจะแรนดอมนะมันจะแรนดอม วิว อืมฝนตกแรงมากครับ เออ เฮ้ยไม่หาฟิล วิว ฉันจะบินบินไปบินบินไปฟิวฟิว วิว ไปเกาะบนหลังคารถดีกว่าเดี๋ยวเราเกาะหลังคารถดู อ๋อตอนนี้บิน บินโฉบครับผมอ๋อ วิวอ้าวตายซะแล้วโถอุตส่าห์บินตั้งนาน หัวทิ่มตายทั้งนั้น พับพับพับบินได้บินได้บินได้ ฮะอะไรวะ อ่าจุดที่สองครับ เขาเรียกอะไรพียอพียอดแพนนะพียอดแพน ตรงนี้มีนี่อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันมี แถวแถวนี้มันมี เอ่อ Easter egg นะครับไก่ แถวไหนว่าเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึงนะ ฟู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  เฮ้ยอะไรวะน่ะตัวอะไรวะ อ๋อ ระวังนะมันจะยิงเรานะครับเดี๋ยวมันจะกัดเรา ที่นี่มีเสือภูเขาด้วยเอ้ยไม่ใช่เสือภูเขา สิงโตภูเขานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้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 ยอ๋อตายเลย ปัดโทเอ้ย ตายซะแล้ว แย่ฟุดๆ ตายซะแล้ว โอ้ลาลาโอ้ลาลา อืม โอ้ หน้าเย็นมาเชีย โอ้แย่ โอเคครับก็ต้องขอจบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะเพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเล่นนะเพิ่งเริ่มเล่นของ พี ซี นะ ก็ อาจจะยังนุ่มๆดอนๆนิดนึงเพราะว่าเก็บไว้อ๋อ อะไรวะ ฮะ อะไรวะ
You messing with a tough hombre.
อะไรแล้วโอ๊ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว ลบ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  นี่เรา นี่เรา ตายไม่ตาย
You messing with a
ถีบอัดกำแพงไป ฮะ โอเคครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีเวลานะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ มัวแต่ไปเล่นเกมอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าก็คงจะเป็นกับ เอ่อเล่นเกมกับคุณแฮกชูดนะครับแฮกชูดแฮกชูด Channel นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ โอเค เอ่อไปแล้วครับ สวัสดีครับ Forty forty.